Perfect armor for a perfect me. Aim for the queen.
เริ่มเกมมาไม่ทันอะไรก็ได้นั่งดูแล้ว โอ้เพื่อนมาชุบแล้ว แม่นึกว่าจะได้นั่งดูยาวแล้ว
I won't forget that.
เกมมันตึงนะเกมมันตึง
Thank you kindly.
โอ้เกมมันตึงชนิดที่ว่าแบบ มากันรัวๆซ้อนกัน
I won't forget that.
เดี๋ยวเพื่อนตีกันอยู่วะเนี่ย ยังนัวกันอยู่นะ <laughs> ดันมาลงกันเยอะด้วย มาแล้วมาแล้ว ขอจิ้มหน่อย ทุบสักกระเด็นเลย รู้จักคลิกขวาไหมคลิกขวา
Your death brings me one step closer to victory.
ชาร์จคลิกอย่างเดียวฮะ คอมโบไม่มี โอ้ยโดนติโอ้ยดึงกลับอีกโอ้โหโอ้โหออกไม่ได้ ยังไงยังไงเพื่อน นัวกันตรงนี้อุ้ยโอ้โหน้ำ รอดไหมเนี่ยโอ้ยติ่มนึงติ่มนึงอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงหุ่นไว้หุ่นก่อนฮะ เดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไม่รอด มาแล้วอยากจะกันดั้ม เอาไปหนึ่งนัดสองนัด ตายอ้าว กดหุ่นตอนนี้ตัวเดียว เอาเรื่อง เพื่อนไม่ช่วยนะขอวิ่งเก็บของก่อน
Could someone use this?
มีอะไรดีๆบ้างเนี่ย
Yummy!
โอ้จะบอกว่าตัวโล่งเหมือนกันแล้วมาตีนะ ตึงจังละ พี่
Get over here! There!
มีอีกโอ้ยนั่นวิ่งผ่านแวบๆอย่างเงี้ยวิ่งไปทางเลย
All better now. I won't forget that.
เอ้าเห็นวิ่งผ่านอยู่เมื่อกี้ ตัวเดียวปะเนี่ย อุ้ยตีหนึ่งวะเนี่ยโอ้โหเห็นทีเดียวกับตัวเดียวตอนแรก บีโฮอย่างนี้ ผมก็หนีดิฮะ ขึ้นได้ไหม อุ้ยเงาเงาเงาเต็มหลังเลย หนีก่อนครับโอ้ยไม่ให้ไปด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยครับจะรอดไหมเนี่ยขออาศัยช่องว่างรูนี้ก็แล้วกัน คงไม่ตามมานะ มึงนะเพื่อนนะ เพื่อนบอกโอ้ยรับเต็มเพื่อนบอก
Thank you kindly.
เดี๋ยวกำลังไปช่วยนะ บึ้ง อ้าวตายหมดแล้ว
Your death brings me one step closer to victory.
ลาดอะ ต่อยกับตีไปช่วยแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
Now try and stop me.
เพื่อนเพิ่ง เห็นสองศพดิฮะต้องมีสามดิ
This might be helpful.
ตอนแรกเห็นตีหนึ่งนะ อยู่ไหนวะ หาของไปละอยากได้เกาะมากเลย เกาะฟ้า
I won't forget that.
เกาะฟ้าเออ ไอที่เติมยา
Thank you kindly.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาไงเนี่ยนี่ไงตัวสุดท้าย ปั๊บอ้าวไม่ติด โอ้เพื่อนโดนเพื่อนรับหน้าเพื่อนรับเต็มโอ้โห มาช่วยแล้วครับช่วยลุมฮะตัวเดียวก็ลุม หนึ่งหนึ่งอ๋อไม่มีพอเล่นเป็นทีม ก็น่าจะไม่มีฮะวิ่งหาของต่อเดี๋ยว ปัง เนี่ยฮะตอนซ้อมตียังเท่ ตีจริงนี่ตีมั่วเลย เพื่อติดอะไรเอ่ย ไปรวมทีมกันนะห่างมานานห่างเหิน
Let's blow something up.
เดี๋ยวเธอจะเดินทางหนีไปก่อนนะฮะ มีของไหมครับอุ้ยแต่มีคน ครับ
Get over here.
อ๋อเจออย่างนี้ก็เปิดก่อนเลยโอ้
Naraka Bladepoint
ย โอ้ยโอ้ยมาสองมาสอง เดี๋ยวหุ่นกันหุ่นกันนะ อุ้ยเข้าหุ่นไม่ได้
Stop it.
แก้แล้ว โอ้โหโดนฟาดยับอย่างนี้ <laughs> ที่เกิดใหม่ก็ได้
Attack our enemies.
โอ้เพื่อนมาแล้วต้องรีบเกิดนะ กำลังไปช่วยเพื่อน รับเรียบ
The world is a better place with me in it.
กระบองด้วยฮะ กระบองปืนใหญ่นี่ ซ่าเลยซ่าเลยเกิดใหม่ปุ๊บซ่าเลย ตีกันอะไรในรูเนี่ย มันเดย์ใช่ไหมดูโอ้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 แคบเกินอุ้ย นี่ไงแคบก็เจออย่างนี้แหละ อุ้ยกว้างมี ไม่เล่นกันหรอก
น้องผมเพิ่งไอดีที่สาม
โอ้
Let's blow something up.
ได้ไหมเนี่ยได้แล้ว เนี่ยเรียกหุ่นแล้วล่ะ เพื่อนตายไปแล้ว ทีแรกผมจะกดแล้วให้เพื่อนขึ้นหุ่นนะ ขึ้นเองเองกันเลยโอ้ย ได้ไหมตัวนี้ นัวนัวนัวโดนสักบึ้ม บึ้มลาด้วยนะฮะอร่อย เดี๋ยวยิงไล่ให้เพื่อนไปชุบกัน กดดันเขาไว้กัน วิ่งหนีอย่างเร็วเลยตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวก็ไล่นะสุดท้าย จะถอยกลับไปตั้งหลักกันนะ เกาะก็ไม่มีฮะยังเปรี้ยวซ่าอยู่นะ
That's better.
แต่ดูกันเขาจะวนกลับไปชบเพื่อนนะ
What a curious find.
โอ้ยนั่นไงพูด ไม่ทันไรฮะ
Move to my marker.
มาจริง ไปไหนมานี่ หวดไปที เนี่ย โดนลมเลยฮะ พายุ อ้าวสุนไม่ทะลุอีก ขอเก็บของเลยละกัน <laughs> ขาดแคลนนะขาดแคลน ต้องไปช่วยเพื่อนกัน
I feel all warm and bubbly.
ได้แล้วมั้งตัวเดียวเอง ผมวิ่งมาทางนี้ด้วยเอ้าช่วยหน่อยฮะส่งคอเขา กระเด็นไปนู่น หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ ขอรูดของยาวๆฮะ ช้อปปิ้งเก็บของกันแบบเพลินๆ เพลินๆกันเลยทีเดียวฮะ
There. All better now.
สองตี้โอ้ยเอามาอีกตี้ หวด หวดโดนไหมเนี่ย อ๋อ อุ้ยโอ้โหเลือดเด้งอย่างเยอะ เออ
I wish I could say you fought well.
ตาย สักที แถวนี้ทำไมมันเยอะจังอะ โอ้มันบีบมันแล้วเนี่ย ม้วนม้วนม้วนอะ ไม่อะไรน่าสนหรือไม่ แต่ไปยืนรอวงของแป๊บนึง กิวเทพ สกิลเทพที่มีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาวุธที่ใช้เลย กระบองคู่ไม่เล่นเพื่อนกระบองเดียวเนี่ยแหละฮะคลิกขวาอย่างเดียว อีกอะไรเอ่ย อย่าบอกนะโอ้โหชวนเข้าประตูฮะ บันเทิงอะทีนี้ เอาจริงดิครับไปฮะเขาเข้าไปแล้ว อย่ามีคนนะไม่อยากบวก
In my hands, this will do serious damage.
ไอ้ ไอ้นี่มันก็แจกของดีว่ะแต่ผมว่าดีจริงคือบัฟอะไอ้ประตูอะ รูนมี สั้น
Let's blow something up!
โอเค อันติรีละ เดี๋ยวโอ้โห <laughs> นึกว่านับถอยหลังไม่มีคนฮะ บันเทิง ยังไงดีเรา
Come out, come out, wherever
เอาตัวนี้ก่อน
โอเคผมสุดท้าย
all the fun.
ไม่โดนเนี้ย
มันจะเข้า
โดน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 ไม่ไหวแล้ว มั่วเกิน โดนตันอีก ขี้ขวา อย่างนี้ ยิงไรยิงไรยิงไรโอ้โหเพื่อนล่วงไปหนึ่งแล้ว โอ้ไอ้นี่ก็ยิงสกิดไม่เลิกอีก เอาไปสกิดสกิดมาสกิดกลับ สนับสนุนอยู่เพื่อนสนับสนุนอยู่ โอ้มาแล้วโดนดีแล้ว เลือดผมก็ไม่ค่อยมีแล้วโอ้โหดูดิแล้วติ่งหนึ่งเหมือนกันเนี่ย เอามึนมึนมึนอยู่ฮะ กระบอง โอ้ยเพื่อนแบกหน่อยเพื่อน เลือดขาวกอดเตะกันหมดแล้วโอเคลงไปหนึ่งลุมได้ไหมตัวเดียว อร่อยฮะได้บัฟแล้ว แม่นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วฮะ
Thank you.
ไม่มีของน่าเอาเลย คงไม่เปลี่ยนอะไร อ่ะสักหน่อยแล้วกันนะไป อ้าว <laughs> นึกว่าหลุดของได้ คนเหลือง
อ่ะอ๋อเข้าประตูคลินิกนะ แจ๋ว
<laughs> ไม่ได้เล่นด้วยกันแต่ก็ยังคุยได้อยู่นะ อีกคนนั่งทำงานอยู่ที่นั่น14 คน ก็เยอะอยู่นะ โอ้นี่ไงโหออกมาปุ๊บเจอเลย เอาไง เอ้าเพื่อนบวก <laughs> บวกก็เข้าดีฮะ เข้าด้วยปืนใหญ่นะ
Let my friends be healed! Don't rush me.
เอาเอา สีขาวก็แรงอยู่นะ200ฮะตอนนี้
I love this.
แต่โลเยอะละ ตามตัวนี้ดีกว่า โลแจ ไปไหนจ้าอ้าวหาย หายแบบหาย เอานี่ไง นึกว่าไปไหน เอา มาร์กยากจัง เอาหาย เริ่มเวียนหัวเกมนี้แล้วฮะ เติมเกาะมาแล้วเหรอ ยังไงยังไงยังไงจะหนีไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน skill เทพโอ้โห มี skill เทพของเราอ่ะ ดู skill เรา เรียกหุ่นมาเลย จะสู้วะพี่จะสู้กับผมว่า
Your death brings me one step closer to victory.
กดหุ่นจริงทิ้งไปเลยนะง่ายๆอะ easy หาเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนละ ฟังเสียงนั่นเนี่ยแต่ อ๋อเป็นไงล่ะ เรียกหุ่นมาช่วยมันมือมาก ชนะละมั้งเกมเนี้ย เพื่อนแบก ผมคอยลาดนะ
Now try and stop me.
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งฮะ ออกมาถูกจังหวะเลยเมื่อกี้ เปิดถูกจังหวะ เหลือกัน5 คน
There.
หายไปไหนอีก 2
All better now.
เดี๋ยวไปครับเขาเก็บของแป๊บ
The shadow will shortly begin to spread.
อ๋อ รูดสิ กิว อ้าวโอ้โหเอาดีไหมเนี่ย skill ทอง เอาหน่อยแล้วนะเห็นไหม เก็บให้มันบวก buff ไปกัน เนี่ยช้อปปิ้งอย่างใจเย็น ช็อปแบบชิวๆ มีปืนไฟเอ้าได้ไงฮะทางซ้าย
Thank you kindly.
อ้าวเดี๋ยวเหลือ4คนก็แสดงว่ามันตีกันเองอยู่นะ เมื่อกี้
I won't forget that.
นี่ไง เรามาแจมแล้วตัวสุดท้าย
Go here.
มาแล้วจ้า โอ้กระบองได้เรื่องไหมเนี่ยผม ไม่โดนเลยฮะปืนไฟดีไหมฮะ ฟันจะหน้ายูเลย ตัวเดียวมันเปรี้ยวเลยนะ
Come out, come out, wherever you are!
อุ้ยอันติ อุ้ยโดนหมด
I'd like to not thank everyone who didn't believe in me.
ตานายยิงฮะ ความสำเร็จขึ้นเลยทีเดียว โอ้ได้เท่าไหร่ฮะรอบนี้สกอร์7 kill damage 16,000เพื่อนยังแบก